อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องเจ้า GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ g one Gaming นะครับ
มึงเดี๋ยวไปพากทีหลัง
โอเคก็อย่างที่เห็นนะครับว่านี่ด้านหลังนะครับมีรายละเอียดนะครับผมนะอันนี้เป็นระบบระบายความร้อนนะครับ มีตัว sink แล้วก็มีพัดลมนะครับ พัดลมเป็นแบบของ WindForce นะครับผม และนี่ก็คือมี จี พี ยู Gauntlet ด้วยนะครับสำหรับใช้ในการ setting ค่าของการ overclock นั่นเอง แล้วก็มี chroma ด้วยนะครับ สามารถแต่งสีได้ตามใจชอบ โอเค มางั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกัน โอเคครับ โอ้โห ดีไซน์ข้างในกล่องนี้สวยสดงดงามเหลือเกิน โอเคนะครับ เป็นกล่องดำนะครับ ไม่มีลวดลายอะไรพิเศษนะครับ นอกจากคำว่า g one Gaming นี่งั้นก็เปิดมา อ่ะชอข้างในก็ยังมี g one Gaming ซ้ำอีกที โอ้ล่ะครับ นี่ดูเหมือนจะเป็นกล่องแยกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง โอเค ก็คือมีแผ่น install driver นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน โอเคนะครับ นะ ก็ตามนี้นะ คู่มือก็เขียนอะไรไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะครับ ไม่ต้องอ่าน โอเค และนี่ครับคือจุดที่เราต้องโฟกัสนะครับ และนี่ก็จะห่อด้วยฟองน้ำนะครับ นิ่มมากเลยนะครับ ต่อให้ไปรษณีย์เขาโยนเล่นก็ไม่พังนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวแกะมา อื้อหือ โอเค ห่อด้วยพลาสติกอย่างดีเลยนะครับเนี่ย เอาละครับ เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาดูนะ เป็นไงครับ โอ้โห ดีไซน์ นี่นะครับผมมีพัดลมทั้งหมดสองตัวนะครับ เป็นพัดลม WindForce นะครับ ซึ่งก็ระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียวเชียวละ และด้านหลังนะครับผมก็เป็นดีไซน์แบบนี้นะครับ ไม่เหมือนของตัวอื่นนะครับ แล้วก็นี่นะครับคือจุดที่เสียบกับเมนบอร์ดนะครับผม อย่างที่เห็นนะครับว่าปกติตัวอื่นนี้ด้านหลังจะเปิดนะครับ แต่อันนี้จะมีปิดนะครับผม และนี่ก็คือใช้รูเสียบนะครับเพียงแค่แปดรูเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ อืม แล้วหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้ง driver ของไอ้เจ้าตัว Gigabyte Extreme Gaming ไปแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ โอ ซี ได้เลยนะครับ หรือก็คือเพิ่มพลังของการ์ดจอนะครับ ให้มันสามารถทำงานได้แรงยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัว g one Gaming เนี่ยมันเป็นตัวท็อปที่สุดของ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ว่าได้ ซึ่งถ้าเกิดเราปรับเป็นใน oc mode แล้วก็จะแรงเท่ากับ Standard Mode ของ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เลยนะครับ ซึ่งการจะตั้งให้มัน โอ ซี ได้นั้นเนี่ยไม่ต้องลำบากแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปใน BIOS แต่อย่างใดนะครับ เราสามารถที่จะลงไอ้เจ้าตัว Export Setting ได้นะครับอะไรงั้นก็มากดตรงนี้เลยนะครับผม Easy Setting ตรงนี้เท่านั้นอะไรงั้นก็กด Apply นะครับ มันก็จะสามารถที่จะ clock ได้เลยนะครับ โคตร Easy บอกตามตรงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มกำลังของพัดลมได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนไฟ แอล อี ดี ตามที่คุณต้องการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Style Bleeding Slashing นะครับ หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ หรือจะปรับแบบ Manual เลยก็ได้นะครับ เลือกสีตามใจชอบเลย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะ โอ ซี แบบ Manual นะครับ อยากปรับแบบทีละขีดสองขีด หรือว่าอยากจะดึงตรงไหนขึ้นตรงไหนลง คุณก็มาสามารถมาที่หน้านี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะสามารถตั้งค่าได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ แล้วก็ละเอียดมากด้วย ซึ่งผมก็ไม่กล้าทำเหมือนกันนะ กลัวการ์ดจอระเบิด และมันก็สามารถที่จะเซฟเป็นโปรไฟล์ไว้ได้นะครับนะ ตั้งค่าไว้ได้นะว่าเราตั้งค่าประมาณไหนในโปรไฟล์ที่หนึ่ง แล้วก็โปรไฟล์ที่สองจะตั้งค่าประมาณไหนอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็สะดวกมากเลยแหละนะครับ สมัยนี้เวลาจะ clock ทีนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน โอเค ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากสำหรับชาวเกมมิ่งนะครับผม ผมแนะนำนะครับตัวนี้นะครับ g one Gaming Gigabyte GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ โอเคครับ และทีนี้ผมก็จะมาแกะกล่องไอ้เจ้า Ogre Gold Series นะครับ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า สามพันห้าร้อย ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็มีน้ำหนัก ยี่สิบ กรัมนะครับผม ก็ถือว่ามีน้ำหนักใช้ได้นะครับสำหรับเมาส์เกมมิ่งนะครับผม แล้วในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีเขียนสรรพคุณของเจ้านี่นะครับ ว่ารองรับอะไรบ้างนะครับ อ่า และนี่ก็คือดีไซน์ด้านข้างนะครับผม มีปุ่มอยู่ทั้งหมด สอง ปุ่มนะครับ สามารถเซตได้ตามใจชอบ และนี่ก็คือสีของไอ้เจ้ารุ่นนี้นะครับ เป็นสีดำกับสีขาวนะครับผม ซึ่งผมเลือกสีดำนะ มันทำให้ chroma ดูสวยกว่านะครับ อ่า และนี่ก็คือสีของ chroma นะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ชึบ เจ้าตัวนี้อยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นแบรนด์ของ Oker นะครับผม ซึ่งผมคิดว่า โอ้โห มันเป็นอะไรที่ถูกมากเลยทีเดียวเชียวละ ถ้าเทียบกับของค่ายอื่นนะครับ มันแพงกว่ามากเลย และหลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีแผ่น ซี ดี ขนาดจิ๋วสำหรับ install driver เจ้าตัวนี้นะครับ โอเคนะนะ Gold Series นะครับ แล้วก็มีปก Assassin's Creed เอาละอะไรงั้นก็คู่มืออีกแล้วนะครับ ซึ่งถึงให้มาผมก็ไม่อ่านอยู่ดีนะครับผม อ่ะก็ตามนี้นะครับนะ อธิบายสรรพคุณสักเล็กน้อยนะครับ ผมคิดว่าใครก็ไม่อ่านกันหรอก โอเค ทิ้งไป อ่า และนี่นะครับ เจ้าตัวนี้เวลาที่ไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ มันก็จะดำแบบนี้แหละครับ แล้วตรงกลางก็กดได้นะครับ ปรับระดับความเร็วของเมาส์นะครับ และส่วนด้านข้างก็เป็นมาโครนะครับ อ่า เป็นไงครับ สีดำด้านสวยงามมากเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า แล้วที่เราจะมารีวิวต่อไปก็คือกล้อง sjcam นะครับ เอ็ม ยี่สิบ นะครับผมนะ นั่นคือชื่อรุ่น สามารถถ่ายได้สูงสุด สอง เค เลยนะครับ Resolution ความคมชัดอยู่ที่ 30 fps นะครับ นั่นคือ frame rate และอันนี้คือ Gyro Anti Shake นะครับ กันระบบการสั่นนั่นเอง แล้วก็สามารถกันน้ำได้ลึกสุด สามสิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีระบบ Wi-Fi ด้วย และนี่ก็คือแอปนะครับนะ สามารถถ่ายได้เลยนะครับนะ และนี่ก็คือด้านหลังนะครับ เป็นการอธิบายสเปคนะครับ มีอยู่ทั้งหมด สาม ภาษานะครับ มีเยอรมันและรัสเซียเพิ่มเข้ามา แล้วก็นี่ก็คือบอกว่าการใช้งานสามารถใช้งานที่ไหนได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในรถยนต์ ในจักรยาน ปีนเขา ดำน้ำ ดูปะการัง หรือว่าแล่นเรือยอชต์ และนี่ก็คือรายละเอียดนะครับ ของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ว่ามีสเปคเท่าไหร่บ้าง มีกล้องเท่าไหร่ แล้วก็สามารถถ่ายความชัดได้สูงสุดแค่ไหนนะครับ โอเค และนี่ก็คือ แกดเจิต นะครับ หรือว่าของที่เป็น accessory ที่อยู่ข้างในกล่องนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มีทั้งแบบเป็นหนีบติดเสื้อ มีแบบเป็นขา แล้วก็มีติดกล้องอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะซื้อพวกขาเซลฟี่ หรือว่าขาตั้งเราก็ต้องซื้อแยกนะครับ ผมว่ามันไม่รวมอยู่ในเซ็ตนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกัน ชึบ นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวกล้อง อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะในซองนี้ อ่า เห็นไหมมันจะมีอุปกรณ์ อันนี้เป็นสายเสียบกับ ยู เอส บี นะครับ โอเค และนี่ก็เป็นขาตั้งกล้องนะครับ นะ ก็คือเอาอันนี้ไปเสียบกับเจ้าตูดข้างล่างนะครับ แล้วก็เสียบกับขาตั้งกล้องอีกที โอเค อ่ะ แกะออกมาละ อ่า ไอ้เจ้านี่มันจะใส่อยู่ใน เหมือนกับเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นพลาสติกกันน้ำนะครับนะ เราสามารถดำน้ำไปแล้วก็ถ่ายไปได้ด้วยนะครับนะ สุดยอดจริงๆ อ่า แล้วนี่ก็มี โอ้โห อุปกรณ์อะไรเนี่ย อันนี้เสียบกับอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค มีเยอะมากเลยนะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยนะสำหรับอุปกรณ์เสริมนะครับผม บางอันผมก็ไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะเนี่ย อันนี้ก็อาจจะไปเสียบกับขาตั้งกล้องอีกอันหนึ่งละมั้งครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นอัน spare สำรองไว้นะครับนะ มันให้ spare อย่างละอันนะครับผม อ่า อันนี้ โอเค อันนี้เป็นแบบหนีบนะครับนะ สังเกตดูดีด้านหลังเนี่ยมันจะมีหนีบนะครับ คงเอาไว้หนีบกับปกเสื้อมั้งครับ แล้วก็ปั่นจักรยานอะไรแบบนี้ โอเค ก็มีของอีกมากมายนะครับ เยอะแยะ บลาบลาบลา อ่า แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โห อีกแล้วเหรอ อันนี้แถมมาสามชิ้นแล้วมั้งเนี่ย โอเค แล้วนี่ก็คือผ้าเช็ดกล้องนะครับ นะ แล้วก็ เออ มีอะไรบ้างเนี่ย โอเค ผ้าเช็ดกล้องเก็บไว้ในนี้แล้วกัน นะ แล้วก็ที่มีอีกก็คู่มือนะครับ นะ ของ เอส เจ Cam นั่นเอง โอ้โห เล่มหนาใช้ได้เลยเนี่ย แสดงว่ามีอธิบายเยอะอยู่หรือเปล่า อ๋อ มันมีหลายภาษานะครับ โอเค แล้วข้างในมีอะไรไหม ไม่มีแล้ว อืม ก็ทำการปิดผนึกไป โอเคครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าทั้งหมดในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนมากก็เป็นไอเทมอย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้ในการเสียบกับขาตั้งกล้อง
อือหือโอ้แม่เจ้าแม่งโคตรชัด ชัดมาก ไม่อยากจะบอกเลย โอ้โห สมแล้วนะเนี่ยที่เป็น เอส เจ Cam แม่งโคตรจะชัด มึงดูสิเห็น surround ทั่วทั้งห้องเลย โอ้โห เป็นแบบมุมแนวกว้างด้วยนะเนี่ย สุดยอด จำได้ว่าอันเก่าก็ใช้ เอส เจ Cam เหมือนกันนะ แต่ว่าทำไมมันถึงได้มุมไม่กว้างขนาดนี้นะ แปลกจริงๆ โอเค โอ้โห ถือว่าคุ้มค่ากับ สามพันห้าร้อย ที่ซื้อมาเลยนะเนี่ยนะ โอเค ต่อแต่นี้ไปก็คงต้องโถหน้ากล้องบ่อยๆขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ถอดหน้ากากนะจ๊ะ จุบุจุบุ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ บ๊ายบาย